ตอนนี้คือจังหวะสูญญากาศของเมืองไทยเลย ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกสมัยก่อนเนี่ย Start Up เนี่ยมีโรงเรียนสอน มีคนมาช่วยตบสอนนะครับ พอไปถึง A ถึง B ทุกคนนึกว่า success หมดแล้ว
มันมีปัญหาแบบ
ตอนนี้ลืมว่าอ้าวไอ้เริ่มต้นมาแล้วเนี่ยมันกลับมาแล้วมันไม่
อืม
มีโค้ชไม่มีครูสอน ไอ้สายตาที่เราเขาจ้องกับเรามาเนี่ยมันมีความ passion ขนาดไหน มีความตั้งใจทำไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญสำคัญมากกว่านั้นก็คือเขามีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าคุณมีประสบการณ์มาก่อน คุณจะเข้าใจ pain point ได้ดี
อืม
Start Up อื่นเนี่ยถ้าอยากจะเป็นยูนิคอร์นจริง เขาจะต้องนะฮะออกไปข้างนอก
เนี่ยดู global market ไปเลย
ใช่ แต่ Start Up ไทยเนี่ยยังวันนี้ content ของ Start Up ไทยยังเป็น local อยู่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะครับรายการที่จะพาคุณไปอัปเดตความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับแขกรับเชิญที่จะมาช่วยเรื่องเทคโนโลยีให้เป็นเรื่องง่ายกับผมรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลครับสำหรับวงการ Start Up แล้วเนี่ยนะครับการจะไปถึงฝั่งฝันได้นั้นเนี่ยเงินทุนจัดว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญระดับหนึ่งเลยและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆของ Start Up เนี่ยเรามีอยู่ด้วยกันหลากหลายรูปแบบมากครับวันนี้คุณแซม ตันสกุล Managing Director จาก Krungsri Finnovate จะมาเล่าให้ฟังครับว่า Venture Capital นั้นเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรแล้วมุมมองของ Venture Capital ต่อ Start Up ไทยในปีหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนนี้ครับ Mission to the Moon ก็กำลังเปิดขาย Planner ปี 2023 กันอยู่ครับ โดยปีนี้เนี่ยมาอยู่ในธีม Retreat ที่จะให้ทุกคนสามารถจัดการตารางชีวิตพร้อมพักกายและใจไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สี ได้แก่สี Navy Dark Green Pink และ Beige ครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นสี Navy นะครับ และถ้าหากจะซื้อสินค้าในรอบ Pre-sale ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ถึง 18 ตุลาคม 2565 เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 890 บาทเท่านั้นครับ จากราคาเต็ม 990 บาท สามารถดูรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ Line OA @mission to the moon นะครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีครับคุณแซมยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะครับ
สวัสดีครับครับ
ก่อนจะเข้าเรื่องกันครับคุณแซมอยากจะให้คุณแซมช่วยแนะนำตัวเองให้ท่านผู้ฟังหน่อยนะครับ
ได้ครับ ผมแซม ตันสกุลนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Krungsri Finnovate จำกัดนะครับ ก็เป็นบริษัทในเครือของธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่ดูแลเรื่องการลงทุนในกิจการ Start Up นะครับ แล้วก็มีอีกบทบาทหนึ่งก็เป็นอุปนายกสมาคมไทยเวนเจอร์นะครับ ในเรื่องของการลงทุน กิจการของ Start Up นะครับทั้งหมดในประเทศไทยครับ
โอเคก่อนจะเข้าเรื่องกันเลยครับคุณแซมอยากจะให้คุณแซมช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับว่า Venture Capital เนี่ยคืออะไรแล้วมันมีความสำคัญอย่างไรครับ
ได้ครับ จริงๆ Venture Capital มันก็เป็นกลไกสำคัญหนึ่งนะครับในการสร้างธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับคำว่า Venture Capital เนี่ยจริงๆมีอยู่ใน สารระบบในโลกเราเนี้ยมานานแล้วนะครับ
อืม
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับความสำเร็จของ Tech Startup นะครับบริษัท Tech ใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกา
อืม
ถ้าวันนี้เราดู Top 10 บริษัทที่เติบโตสูงสุดนะหรือดู valuation ก็ได้นะครับ 9 ใน 10 กิจการเนี่ยคือ Tech Startup มาก่อน Google Facebook Tesla ไล่มาเลยนะ SpaceX นะครับเพราะฉะนั้นกิจการเหล่านี้คนที่ลงทุนให้เขาครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือบรรดาเหล่านักลงทุนที่เรียกว่า
อืม ครับ อืม อืม
Venture Capital นะครับเขาก็ไปหาเงินมาแหละ
อืม
นะครับแล้วก็ไปบอกนักลงทุนว่าถ้าฉันมาลงกิจการเนี่ยกำไรจะเยอะนะได้ผลตอบแทนสูงนะแต่มีความเสี่ยงนิดนึงนะจริงๆไม่นิดนะความเสี่ยงมันก็สูงนะฮะขึ้นอยู่กับว่าจะลงในรอบไหนแล้วกันคราวนี้เมื่อคนนี้เป็นผู้กล้าเสี่ยงก่อนนะครับเขาก็จะเป็นคนที่เอาเงินมาลงทุนนะครับเพราะว่าคนที่ทำกิจการ
อืม อืม
Tech Startup เนี่ยแน่นอนเขาไม่สามารถที่จะไปกู้ธนาคารได้
อ่าใช่เพราะเขายังไม่มีความพร้อมอะไรเลยอืม
นะ <coughs> ไม่มีความพร้อมไม่มีทรัพย์สินธุรกิจยังไม่มานะครับอย่างดีก็ได้เงิน
อืม
funding มานิดหน่อย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะขยายได้แต่ Venture Capital เนี่ยแหละเป็นผู้อยู่เบื้องหลังครับที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วฮะนี่คือความสำคัญของ Venture Capital ครับ
โอ้จริงๆก็ฟังดูเหมือนคล้ายๆ mutual fund เพียงแต่ว่ากลายเป็น fund เปลี่ยนจาก fund เป็น Start Up ที่มีความเสี่ยงสูง
ใช่ ใช่
นั่นแหละอืม
คือ Mutual Fund อาจจะไปลงหุ้น
อืม
ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วแต่
ครับ
Venture Capital คือตัวที่ไปตั้งไข่ให้เขาเลย
อ่าครับ
จนกว่าเขาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้
อ๋อมันมีคำพูดหนึ่งเวลาผมเห็นอยู่ในคนในวงการเนี่ยเขาบอกว่าโอ้
ครับ
Start Up นี้ raise Series A Series B Series C ได้ไอ้คำพูดพวกนี้มันคืออะไรครับดัน
โอเคฮะมันเป็น ระดับของการลงทุนนะครับเป็นถ้าเราเริ่มต้นเลยเนี่ยฮะสมัยถ้าเรายังแบบเหมือนเราคุยกันเงี้ยผมคุยกันถูกคอเอ้ยไปทำ
ครับ
Start Up ด้วยกันดีกว่า
อืม
เขาจะเรียกว่าเนี่ยระดับไอเดียอยู่ไอเดียเนี่ยใน idea stage หรือเราเรียกกันว่า
ไอเดียไอเดีย stage อืม
pre seed
อ๋อครับ
pre seed คือยังไม่เริ่มเพาะพันธุ์นะ seed เพาะพันธุ์ยังไม่เริ่มแต่พอเราเริ่มทำกันขึ้นมาลาออกกันแล้วไปทำ Start Up กันดีกว่า
อืม
เริ่มขายลูกค้าสมมติถ้าเป็น B2B นะถ้ามีลูกค้าเป็น B2C อาจจะมีสัก100 คนแล้วนะเริ่มใช้ได้แล้วเราก็จะระดมถัดไปเรียกว่า seed stage ไอ้อย่างเงี้ยเลยเรียกว่า early อยู่
อ่า
นะเรายังไม่พ้นปริ่มน้ำอ่ะ
อืม
แต่พอเราเริ่มกิจการเราเริ่มแบบมีหลายจังหวัด ลูกค้าเราเริ่มเป็นหมื่นนะครับแสดงว่าอันนี้เราเริ่มพ้นปริ่มน้ำขึ้นมาพ้นปริ่มน้ำอะไรเนี่ยเราจะเริ่มเรียกว่า Series A
อ๋อครับ
คราวนี้ทุกๆรอบของมันเนี่ยนะครับจะเป็นการระดมทุนประมาณ18เดือนถึง24เดือนก็คือปีครึ่งถึง2ปีในการระดมทุนคือผมไม่ขอเงินมา
อืม อืม
ว่าผมจะเอาเงินเนี่ยมาทำธุรกิจเนี่ยภายในปีครึ่งถึง2ปีเอาเป็นว่าติ้งต่างว่า2ปีผมคิดว่าผมต้องใช้ เดือนละ 500,000 นะครับ12เดือนก็เท่าไหร่6ล้านปีหนึ่ง12ล้านคือต้องการมาทั้ง12ถึง20ล้านมาลงทุนในกิจการพอถ้าผมได้เงินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ตามปุ๊บผมก็จะใช้เงินเหล่านี้เพื่อขยายฐานธุรกิจไปให้ได้ซึ่งเราก็จะบอกว่าถ้าเราขยายมาถึงเท่านี้เงินเราหมดพอดีเลยแต่ธุรกิจเราโตนะเราจะขอเงินรอบถัดไปเรียกว่าซีรีส์
ครับ อืม
B
อืมครับ
นะซีรีส์ B ประมาณการก็คือทั้งกิจการเรามีทั้งประเทศแล้วนะครับเริ่มจะครอบคลุมทั้งประเทศเพราะฉะนั้นขยับถัดไปก็คือออกนอกประเทศ ก็จะเป็นซีรีส์
อืม
C อันนี้ประมาณการนะถ้าคนเป็นซีรีส์
ครับ ครับ
C แสดงว่าคุณเริ่มขยายไปฟิลิปปินส์อินโดพม่าลาวไทยเวียดนามถ้าคุณขยายไปได้คุณก็ต้องใช้เงินอีกคราวนี้เงินมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆรอบที่แล้วอาจจะขออยู่ประมาณ20ล้านรอบนี้อาจจะขอสัก50
อืม
ถึง 100 ล้านแล้วเพราะคุณต้องขยายกิจการของมันไปก็จะขยับไปซีรีส์
ครับ
C แล้วมันก็จะขยายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
อ๋อสุดท้ายปลายทางมันคือตลาดหลักทรัพย์
สุดท้ายไปต่างแล้วก็จบ
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันไปถึงซีรีส์ไหนหลายคนก็บอกมันถึง Z เลยไหมบอกก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะมันนานเกินไปแต่อย่างที่เราเห็นอย่าง
อืม
Grab เนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณ8ปีเข้าสู่ซีรีส์
H
H ฮ่องกง
โอ
นะครับแล้วเขาก็ถัดมาอีกปี2ปีเขาก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ภายใน10ปีเนี่ยเขาอาจจะขอระดมทุนที่เร็วกว่ารอบปกติ
้ อืม
สำหรับกิจการที่ต้องใช้เงินทุนสูง
อ่า
และอาจจะมีการ burn เงินเยอะกว่าปกติเนี่ยอาจจะเหลือไม่ถึงปีหรือ6เดือนต่อรอบก็เป็นไปได้ครับ
อืม ครับ อ้าวแล้วอยู่ดีๆ Start Up วิ่งเข้าไปหา Venture Capital แล้วก็บอกว่าขอตังค์หน่อยเออง่ายๆอย่างนั้นเลยครับ
มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะคือตอนมาขออาจจะง่ายดูง่ายนะแต่ตอนที่เราพิจารณาเนี่ยคงต้องเราพิจารณาอย่างละเอียดนะครับหมายถึงว่าในศัพท์เราก็จะเรียกว่า
ครับ
due diligence นะครับก็คือ
อืม
due D เราเรียก due D นะก็คือเข้ามานั่งวิเคราะห์นะครับ
ครับ
ทั้งในแง่ของธุรกิจนะครับในแง่ของการเงินนะครับคือว่าโปรเจกต์กันมา5ปีเป็นอย่างไรเราดูในเรื่องของเทคโนโลยีว่ามันสามารถสเกลได้ไหม Copy ง่ายไหมแล้วก็จริงๆดูฮวงจุ้ยประมาณหนึ่งด้วยดูโหเฮงด้วยดู <laughs> คือเราดูหน้าตา
ก็
CEO อ่ะ
ดูทุกอย่างแหละด้วยความถูกโฉลกไหมคุยรู้เรื่องไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่าจริงๆมันคือทำงานร่วมกันในอนาคต
ดูทุกอย่าง ถูกต้อง ฮะ คือ ใช่แต่จริงๆก็ถามว่าไม่ได้ถึงกับโงเฮงนะแต่เราดูเขาว่าไอ้สายตาที่เราเขาจ้องกับเรามาเนี่ยมันมีความ
อืม
passion ขนาดไหนมีความตั้งใจทำไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญสำคัญมากกว่านั้นก็คือเขามีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
Start Up เนี่ยมันคือแก้ปัญหา pain point ถ้าคุณมีประสบการณ์มาก่อนคุณจะเข้าใจ pain point ได้ดีหลายๆธุรกิจที่ทำอย่างฟินเทคเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นพนักงานธนาคารเก่า
อืม ครับ อืม
แล้วก็เข้าไปธนาคารแล้วก็เห็นว่า มันเป็นช้างมันเป็นไดโนเสาร์มันเดินไม่ได้แต่ถ้ามันเห็นจากตรงนี้ถ้าเราออกไปทำนะเราสามารถที่จะ
อืม
disrupt หรือมาเสริมทำให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ย คนพวกนี้มีประสบการณ์ทำงานสัก5ปี8ปีออกมาเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ เห็น pain point มันชัดเจนและก็เวลาที่ทีมงานเป็น100 200คนเขาสามารถ manage อยู่
อ่า
หลายคนเนี่ยโชว์ฟอร์มดีมากเลยตอนมีพนักงาน5คน10คนแต่พอเป็น100
อืม
200เนี่ย
ใช่
ไม่ไหวละ
เพราะมันคนละเรื่องกันอืมครับ
คนละสเกลละใช่ คนเยอะ เราไม่สามารถที่จะ จำลูกน้องได้200คนแล้วคราวนี้จะทำอย่างไรมันมีศิลปะของมันอยู่พอสมควรนะ
ครับ ตอนที่คุณแซมเกริ่นมาตอนแรกเนี่ยครับคุณแซมพูดถึง Pre-seed แล้วก็ Seed แต่ช่วงนั้นน่าจะยังไม่วิ่งเข้าไปหา Venture Capital นะครับผมเข้าใจว่าน่าจะไปหาอีกคนหนึ่งที่น่าจะเรียกว่า
ใช่
Angel Investor
ใช่
คราวนี้ธุรกิจแบบไหนที่ควรจะวิ่งไปหา Venture Capital แล้วแบบไหนที่มันควรจะวิ่งไปหา Angel Investor ล่ะ
โอเคจริงๆถ้าถามว่า pre-seed ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไปหา
ครับ
friends and family ก่อน
อืม
เอาเพื่อนข้างๆนะเอา
ครับ
อย่าเรียกว่ายืมตังค์นะ
อืม
เรียกว่าขอให้เขามาลงทุนครอบครัวนะ
ขอเลย ความเสี่ยงแบบว่า 99%
แต่ถ้าได้เนี่ยอาจจะได้พันเท่าหมื่นเท่าซึ่งเยอะแยะก็
อืม ครับ
บางคนก็ประสบความสำเร็จตรงนั้นเยอะมากในรอบแรกเนี่ยถ้าเป็น pre-seed ก็จะเรียกว่า Friend and Family นะในศัพท์เรียก
ครับ
FNF นะครับ
ครับ
ถ้าเป็น seed เนี่ย ก็จะเริ่มมี Angel มาลงแล้ว
อืม
พอเริ่มใช้ได้ก็จะมีกลุ่มนักธุรกิจ
ครับ
หรือเป็น Family ใหญ่ๆที่รู้สึกว่าอยากจะลงทุนธุรกิจเขาอาจจะอยากทำเองแต่ไม่มีคนไปทำแต่เห็นแล้วน้องคนนี้ใช้ได้นั้นเราเอาเงินไปลงทุนให้เขาดีกว่านะครับดีกว่าการลงทุนทั่วไปอาจจะมีความเสี่ยงแต่เราเห็นแล้วพอใช้ได้
อืม อืม
Angel ก็จะมาเข้ารอบนี้
ครับ
นะครับในเมืองไทยเนี่ยยังไม่เยอะมากถ้าจะพูดถึงกลุ่ม Venture Capital นะครับที่จะมาเข้ารอบนี้แต่ในต่างประเทศเนี่ยจะมี
ครับ
Venture Capital หลายเจ้าที่จะชอบเข้ามาในรอบ Seed Round
อ๋อครับ
นะครับเพราะเขาเชื่อว่านะครับการที่เรามาลงทุนในรอบ Seed Round เนี่ยนะครับสามารถที่จะได้หลาย multiple คือได้หลาย X อะ
อืม
การลงทุนได้แต่เขาก็ต้องดูและอย่างมั่นใจจริงๆนะครับพอถัดไปเป็นซีรีส์
ครับ
A อย่างที่บอกพ้นปริ่มน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Venture Capital นะครับจะเริ่มมาลงทุน Venture Capital เนี่ยมี 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือ Venture Capital ทั่วไปที่ระดมทุนมาจากคนทั่วไป
อืม
เป็น Angel อยากมาลงในกองนี้
อืม
นะครับแล้วกองนี้ก็มีผู้บริหารไปลงทุน
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า Corporate Venture Capital
อ๋อ CVC
Corporate CVC
อืม
ก็คือเอาเงินของบริษัทมาลงแต่ต้องเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
กับบริษัทกลุ่มบริษัทนั้นด้วยอืม
กับบริษัทนั้นจริงๆ ถูกต้อง นะครับก็ในเมืองไทยเนี่ย CVC เยอะมาก
ครับ
แต่ VC เนี่ยยังน้อยอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะดูว่ามันเกี่ยวข้องไหมถ้าเกี่ยวข้อง เขาก็จะลงทุนในช่วง A ขึ้นไปจนถึงกว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องไล่มาตั้งแต่ครอบครัวเพื่อนนะครับถัดไปเป็น Angel
อืม
Angel หลังจากนั้น A ก็จะมี VC เริ่มมาระดมทุนไป
เอ๊ะในเมืองไทยนี่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเป็นช่วงแบบเริ่มตั้งไข่ปอแปะปอแปะอยู่เนี่ย น่าจะเน้นไปที่ accelerator ป่ะครับเหมือนในอดีตก็เคยมี accelerator อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ของ DTAC เนี่ยใช่ใช่ <coughs> คือเมืองไทยเนี่ยต้องบอกในสมัยก่อนโชคดี
ครับ
เรามี DTAC
อืม
Accelerator นะครับต้องขอบคุณเขามากเลยเพราะว่าจริงๆ
ครับ มี AIS ด้วยอืมอืม
ใช่ AIS แล้วก็มี True นะจริงๆ 3เจ้าเนี่ยขยันกันมากเลยนะครับเราลงทุนไปกิจการที่ผ่าน
ครับ อ่าครับ
Accelerator เราเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่ง ก็ต้องชื่นชมว่าเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจังหวะนั้นผมเองก็ทำกรุงศรีไรส์นะครับซึ่งก็ประมาณ4จนถึง A นะครับก็ทำจังหวะช่วงหนึ่งแต่พอหลังโควิดเนี่ยไม่มีใครทำ
อืม
DTAC ก็ไม่ได้โฟกัสตรงนี้ละเพราะนั้นตอนนี้คือจังหวะสูญญากาศของเมืองไทยเลย
ครับ อืม
นะครับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกสมัยก่อนเนี่ย Start Up เนี่ยมีโรงเรียนสอนมีคนมาช่วยตบสอนนะครับพอไปถึง A ถึง B ทุกคนนึกว่า success หมดแล้ว
อืมมันมีปัญหาอีกแบบ
ตอนนี้ลืม ลืมว่าอ้าวไอ้เริ่มต้นมาแล้วเนี่ยมันกลับมาแล้วมันไม่
อืม
มีโค้ชไม่มีครูสอน แล้วจริงใช้เงินเยอะ ต้องบอกว่าต้องลงทุนเรื่องนี้เยอะมาก
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้หวังผลตอบแทน อันนี้คือสิ่งที่เมืองไทยยังเป็นสูญญากาศอยู่
ครับ
นะครับตอนนี้ก็พยายามคุยกันครับว่าเราจะเอาเงินมารวมทุนกันทำกันอย่างไรนะแต่ในต่างประเทศเนี่ยหน่วยงานราชการรัฐบาลเนี่ยเขามีของเขาโดยเฉพาะเลย
อืม ครับ
นะครับเราพยายามคุยกับหน่วยงานราชการของเมืองไทยอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีป้า NIA เรามาทำจัดไอ้ตรงนี้เองกันได้ไหมเพื่อที่ทำให้ Start Up เนี่ยเกิดขึ้นได้ครับ
อืมครับอะไรอย่างนี้เวลา Start Up เวลาเข้าไปหา Venture Capital แล้วเนี่ยVenture Capital มีสิทธิ์ไปควบคุมหรือสั่งการ Start Up ไหมฮะ
จริงๆเนี่ยเราเข้าไปเป็นบอร์ดบริหาร เข้าไปเป็น mentor แต่ไม่ได้เข้าไปแบบสั่งการไม่ได้เป็นนั่ง day to day operation เป็นทั้งกฎข้อหนึ่ง <coughs> ของ
เป็น norm อืม
เป็น norm ของการทำแต่จริงๆเป็นกฎของแบงก์ชาติ
โอ้เหรอครับ
ที่สั่งให้ CVC under ของธนาคารเนี่ยนะครับห้ามไป day to day operation ด้วยหน้าที่บทบาทของเราคือช่วยควบคุมนะครับช่วยเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
mentor ให้คำแนะนำหรือหาคนทำงานหาที่ปรึกษาดีๆให้กับ Start Up นะครับ
ครับ
นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับเราไม่ควรจะเอาตัวเราเข้าไป
อืม
ทำเองเลยนะครับมันถือว่านี่คือเป็นกิจการของเขาเราต้องให้อิสระนะครับแล้วก็ให้เขาได้มีกรอบความคิดที่แตกต่างกับสิ่งที่เราทำขึ้นมานั่นคือสิ่งที่เรา
ครับ
trust
ครับ
และเราเชื่อใจในการลงทุนกับเขาครับ
เอ๊ะแต่ที่คุณแซมบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าแบงก์ชาติเข้ามากำหนดกฎเกณฑ์มันเป็นเฉพาะ Start Up สายการเงินหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วเนี่ยด้วย norm อย่างที่บอกด้วย
อา
norm เนี่ยเราก็ไม่ควรจะเข้าไปลงรายละเอียด
ไม่ควรเป็นกำหนดอะไรเยอะแยะอืม
ใช่ไปช่วยได้
อืม
นะครับให้เขาคิดแล้วเราไปช่วยกลั่นกรองได้ครับ
ครับ ทีนี้อีกคำถามหนึ่งครับ <coughs> แล้วตอนที่มันเป็นถึงพวก Pre-seed ก่อนไป Seed แล้วก็ไปSeries A เนี่ยช่วงนั้นน่ะถ้าสมมติว่า Start Up ยังไม่มีรายได้เขาสามารถเข้าไปหา Venture Capital ได้ไหม
ได้ครับจริงๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไม่มีรายได้ถึงมีรายได้น้อยดีกว่า
โอ้ ครับ
เป็นสตาร์ทอัพที่ยังน่าสงสารอยู่นะครับ
อืมอืม
ก็ปกติครับเขาก็จะเข้ามานะครับ คราวนี้อยู่ที่รสนิยม
อืม
ของ Venture Capital เขาเรียกว่ารสนิยมนะคือเขารสนิยมคือ
ครับ
Venture Capital เนี่ยชอบ Start Up แบบไหนถ้าเป็น Start Up ที่เป็น Deep Tech Biotech Nano Tech Medtech คืออะไรก็ได้ที่มันต้องอยู่ใน
อืม
lab วิจัย
ครับ
แน่นอนมันไม่สามารถหารายได้แน่
อืม
ไป 2-3 ปีเพราะต้องอยู่ใน lab
ครับมันต้อง research ก่อนเออใช่อืม
ใช่ research ทำ research ทดลอง lab แต่ถ้าทำได้แล้วและปรากฏว่าอย.
ผ่านอืม
รับรอง FDA ที่สหรัฐอเมริการรับรองหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห
อืม
valuation พุ่งกระฉูดเลยไอ้อย่างเงี้ยเราเข้าใจ
พุ่งพุ่งอืมครับ อืม
นะครับหรือสตาร์ทอัพที่ยังอยู่ในการระหว่างการทำ development แล้วเรารู้ว่าไอ้นี่มันเจ๋งจริงๆเลย
อืม
นะครับแล้ว Venture Capital ชอบแนวนี้มากๆเขาก็จะเริ่มมาลงทุนแต่ให้น้อยๆก่อน
ครับ อืม
นะครับลองเข้าไปก่อนให้พอเอาเขาไปทำ research ได้แต่เรารู้แล้วว่ารสนิยมของเราเนี่ย
ครับ
appetite ของเราเนี่ยชอบเขามากแบบลักษณะแบบนี้เราชอบ
อืม
co-founder คนนี้มากเขาเก่งเรื่องนี้มากแต่เราให้ทุนเขาไปทำก่อนให้เงินเข้าไปแล้วถ้าเขาทำได้แล้วเริ่ม มีผลออกเงินเราค่อยอัดฉีดเงินเข้าไปเพิ่มได้ครับ
มันคงต้องมี character อะไรบางอย่างเพราะว่าถ้าเกิดสมมติ Start Up ตัวเราเองบอกว่าเป็น Start Up แต่ว่าไปทำธุรกิจเดิมๆ
ครับ
แล้วไม่มีรายได้เลยวิ่งเข้าไปหา VC ก็คงบอกปัดไปแน่นอนถูกไหมฮะ
ยากอย่างนั้นก็ยากใช่
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณแซมในมุมมองของ VC ครับเราดูอะไรจาก Start Up บ้างแล้วมีวิธีการ เลือกตัวไหนที่คิดว่าเข้าตาครับ
ก็อย่างที่บอกก็ต้องมีรสนิยมแตกต่างกันในแต่ละ Venture Capital นะครับ
ครับ
ตัวเราเองเราก็มีโฟกัสของเราว่าเราอยากลงทุนใน tech ด้านอะไรเอาเป็นว่าถ้าเราเลือกแล้วว่าเราชอบ tech แบบนี้นะสมมติเราผมลงใน FinTech E-commerce Tech Automotive Tech นะครับที่กองที่เราเพิ่งออกมาคราวนี้สิ่งที่เราดูก็คือว่า Start Up นั้นนะครับข้อที่ 1 เนื่องจากว่าเราเป็นกึ่ง Corporate Venture Capital นะครับเป็นไฮบริดพอสมควรเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่า Synergy ได้ไหม
อืม
เขาเนี่ยนะครับจริงๆ
ครับ
Start Up เนี่ยต้องดูก่อนเลยว่าถ้าเขาอยากจะให้ระดมทุนเนี่ยก็ต้องดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า
อืม
เช่นผมทำโฟกัสอยู่สายนี้มีผมกับ OR ลงทุนด้วยกัน OR ชอบแบบนี้กรุงศรีชอบแบบนี้นะครับแล้วเวลาที่เขาอยากจะมาให้เราระดมทุนเนี่ยนะครับมาเพิ่มทุนกับเราเนี่ยเขาสามารถใส่ synergy อะไรมาให้เราได้ไหมในองค์กรที่เรากำลังทำอยู่
อ่าครับ
นี่เป็นข้อสำคัญก่อนถ้าอยู่ดีๆผมทำเรื่องนึงผมลงทุนเรื่องนึงแต่อีกคนนึงทำอีกเรื่องนึงยังไงก็คุยกันไม่ตรงนะอันนี้เป็นข้อเปิดหัวก่อน
อืม ครับ
โอเคผมสามารถมาช่วยแก้ pain point ให้ได้นะของ Start Up เหล่านี้นะคะเขาก็เปิดมาเลย2ครับเราก็ต้องดูละเรื่องของ CEO กับ Co-founder อย่างที่บอกมีประสบการณ์ไหมเข้าใจ pain point ดีไหมนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่เราเคยเห็นแล้วว่าเขา active นะครับและมี passionate จริงๆมีสายตาที่บอกว่าอยากจะทำจริงๆอยากจะแก้ปัญหาเรื่องจริงๆและอยากลุย Start Up นะครับนั้น 2ถัดไป3ครับเราก็ต้องกลับมาดูที่
อยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้แหละทำได้แน่ๆอืม ครับ
business model ของเขา
อืม
หลายๆ Start Up ทำได้ดีฮะแต่ไม่สามารถ monetize หรือทำเงินกับมันได้
อืม
นั่นคือเรื่องปัญหาเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องดูว่าเอ๊ะถ้าทำมาเนี่ยมีผู้ซื้อไหม
ครับ
นะครับเขาได้ตอบโจทย์คนที่จะซื้อเขาไหมไม่ว่าจะเป็น B2B B2C B2B2C อีก B2G มีหลายประเภทเพราะฉะนั้นเราต้องดูคนที่จะมาเป็น
ครับ
end customer เขาก่อน ว่าเขาจะซื้อหรือเปล่าเราต้องสมมุติตัวเราเองถ้าเราเป็นลูกค้าจะซื้อหรือเปล่านะครับอันนั้นต้องเข้าใจ
อืม
business model แล้วว่ามันทำเงินได้เร็วขนาดไหนหรือมันทำเงินได้แค่ปีนี้แล้วปีหน้าอดแล้วไม่ได้แล้วคนอื่นก๊อปได้นะครับเพราะก็ถึงการก๊อปเนี่ยมันก็จะมาข้อที่4คือเรื่องของเทคโนโลยี
อืม มีอะไรป้องกันเรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ย
เทคโนโลยีของเขาเป็น AI blockchain
อืม อืม
เป็นเรื่องของ Data
ครับ
นะครับมีเรื่องของ Deep Tech คือมีอะไร IoT มีอะไรที่เขาทำให้มันเหนือกว่าของณปัจจุบันที่มีอยู่
อืม
นะครับอันเนี้ยเราก็จะเข้าไปดู 3-4 ข้อนี้เป็นปัจจัยหลักในการที่เราจะเลือกลงทุนใน Start Up นั้นๆครับ
ครับ คุณแซมเคยเจอ Start Up ที่เข้ามาโหภาพสวยคลิก synergy คุยตรงปงชงเชงชงเชงลงทุนปุ๊บเปลี่ยนเป็นหลังมือเลยไหมฮะ
ยังโชคดี ยังโชคดีว่ายังไม่เป็นอย่างนั้นแต่มันอาจจะมีการเปลี่ยนที่เกิดขึ้นเช่นพอทำไปแล้วสักพักหนึ่งเขาในศัพท์จะเรียกคำหนึ่งว่า
ครับ
pivot
ครับ
ก็คือเฮ้ยฉันทำธุรกิจไปแบบนี้แล้วนะแล้วปรากฏว่าที่ทำไปแล้วเนี่ย มันไม่ work อ่ะ
อืม
คืออาจจะมี 2-3 product ไอ้ product เนี้ยทำแล้วมันไม่ work เพราะนั้นมันจะต้องเปลี่ยน
อืม
คราวนี้คือเราจะเข้าไปคุยไม่ใช่เปลี่ยนเองกันเองนะเราจะต้องเข้าไปคุยว่า
อ่า ครับ
pivot
มีบอร์ดไหมอะไรอย่างนี้อืม
ให้มันดีขึ้นให้มันเปลี่ยนไปเลยนะครับไอ้อย่างเงี้ยมีเกิดขึ้นบ้าง
อ๋ออันนี้อาจจะช่วยไกด์ได้เนาะเรายังไม่ได้ไป
ใช่
sanction เขาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของ operation ให้ direction ว่าลองเปลี่ยนมุมมองหน่อยสิอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่คือยังไงเราต้องทำให้เขารอด
อืม
นั่นคือจุดประสงค์คือเขาต้องรอด
ครับเพราะเราลงทุนไปแล้วนี่
ลงทุนไปแล้วคราวนี้ถ้าทั้งหมดเลยไม่ไหวเลยต้อง pivot ด่วน
<laughs> อืม
คือธุรกิจต้อง pivot ถ้า pivot แล้วไปได้ไหมโอเคบาง
ครับ
Start Up พอเราเริ่มลงทุนใน feature ที่ 1ก็อยากจะทำ2
ครับ
3 4พอเริ่มหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มไม่โฟกัส
อืม อ๋อ
ตื่นเต้นกับของใหม่ที่ยังทำเงินไม่ได้
อืม
ไอ้ของเดิมเนี่ยยังไม่โฟกัสเลยยังตลาดเนี่ยยังอีกใหญ่เลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีการเริ่มคุยกันแล้วว่าเริ่มหยุดนะไม่ทำแล้วนะกลับมาโฟกัสนะแต่แรกๆเราก็อาจจะให้เขาไปลองดูก่อนแต่ถ้าเราลองแล้วมันไม่ใช่คุณจะต้องตีกรอบ6เดือนปีนึงกลับมาเลยนะกลับมาธุรกิจเดิมที่เราต้องโฟกัสต่อไป
ครับ ครับทีนี้กลับมามองดูภาพใหญ่บ้างของ Start Up ในเมืองไทยนะครับเราจะได้ยินว่าเอ๊ะตัวนู้นตัวนี้เริ่มเป็นยูนิคอร์นกันแล้วแต่ว่ามันยังจำนวนน้อยอยู่คุณแซมมีความคิดว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราอะครับประเทศไทยเนี่ยเราถึงมี Start Up ที่มันไปยูนิคอร์นได้น้อยตัวจังเลยครับ
คืออย่างหนึ่งนะครับต้องบอกด้วย สภาวะมูลค่าเศรษฐกิจของประเทศอย่างนี้ดีกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ70ล้านคน
อืม ครับ
นะครับและมีคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยมันไม่ได้ทั้ง70ล้านนะครับ GDP per capita เราอาจจะสูงกว่าข้างนอกนะครับแต่ยังไม่ได้ถือว่าธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะเป็นยูนิคอร์นได้
อืม
คำว่ายูนิคอร์นก็คือพันล้านเหรียญหรือ 30,000 ปัจจุบัน 36,000 ล้านแล้วนะคือผมว่าเอาให้สุดๆถ้ากิจการ Start Up ที่ทำอยู่ในเมืองไทยและทำได้ดีสุดๆเนี่ยธุรกิจทั่วไปนะ valuation เนี่ยน่าจะประมาณ300ล้านหรือประมาณ300ล้านเหรียญนะ
อืม ครับ
ก็ประมาณหมื่นล้านได้สูงสุดแค่นั้น
ครับ อืม
นะครับเหตุผลเพราะว่ากำลังซื้อมีแค่นี้
อ๋อ
แต่ต้องบอกว่าอย่าง Flash Express ที่เราลงทุนไปเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจอีกประเภทหนึ่งนะครับเพราะเขาเป็น B2C และเป็นไม่กี่ธุรกิจเท่านั้นฮะที่สามารถเข้าถึงทุกหมู่บ้านอย่าเรียกว่าตำบลเลยนะ
อืม อืม
ทุกหมู่บ้านทุกบ้านในประเทศได้77 76 จังหวัดเข้าได้หมดเลย
อืม
นะครับทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน
เข้าถึงกำลังซื้อของอืม
เข้าถึงกำลังซื้อไอ้ของทุกคนจริงๆเพราะนั้น
อืม
มันถือว่าเป็นเคสพิเศษแล้วกัน
อืมครับ
นะครับ ซึ่งถามว่าในเมืองไทยมีอะไรแบบนี้ไหมมันยังไม่มีนะเพราะนั้นด้วย
อืม
Start Up อื่นเนี่ยถ้าอยากจะเป็นยูนิคอร์นจริงเขาจะต้องนะฮะออกไปข้างนอก
เนี่ยดู global market ไปเลย
ใช่แต่ Start Up ไทยเนี่ยยังวันนี้ content ของ Start Up ไทยยังเป็น local อยู่
อืมใช่
คือทำเหมือนญี่ปุ่นเลยเราเป็นบริษัทที่อยู่กับ Mitsubishi Financial Group หรือ MUFG ในญี่ปุ่นเราก็เจอ Start Up ญี่ปุ่นเยอะ
อืม
เหมือนกัน
ครับ
คือญี่ปุ่นก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นไทยก็ใช้ภาษาไทยต่างคนต่างใช้กัน
ใช่
คือจะมากันแลกกันเองก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกก็ไม่ได้
มันก็ไปข้างนอกไม่ได้สักที ครับ
คือนี่คือปัญหา สิงคโปร์เองหรือหลาย ๆ ประเทศเอง คือเขา think เป็น regional ก็ think เป็นหลายอย่างในยุโรปเนี่ยเขา think เป็น global อิสราเอลนี่ก็บอกเลยเขาคิด Start up เป็น
ครับ
global แล้ว เพราะนั้นเขาสามารถขยายได้ ถ้าขยายได้แล้วเอาไปใช้ได้เนี่ยนะครับก็สามารถจะเติบโตได้ง่ายขึ้นนะแต่ความหมายจริง ๆ แล้วการขยายใน Southeast Asia เนี่ยเป็นเรื่องยาก
อืม
ไม่เหมือน Start up ที่อยู่ในยุโรป การขยายไปในยุโรปเนี่ยไม่ยากเลย
ครับ
เพราะว่าใช้ภาษาใกล้เคียงกัน ไม่อังกฤษก็ฝรั่งเศสสเปน
อืมอืมใช่ใช่
แต่มาใน Southeast Asia เนี่ยอินโดก็อย่างหนึ่งมาเลก็อย่างหนึ่งฟิลิปปินส์ก็หนึ่งจีนคือทุกภาษามันไม่เหมือนกันเลย
จีน <laughs> ใช่
พื้นฐานของคนก็ไม่เหมือนกันศาสนาก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่
คือแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเมื่อการขยายไปต่างประเทศของ Start Up ในภูมิภาคเนี่ย
ใน area เนี้ย
ยากยากยากกว่าปกติครับ
ก็เลยยาก ครับแล้วในมุมมองของคุณแซมเนี่ยในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยครับคิดว่า Start Up แบบไหนหรืออุตสาหกรรมแบบไหนเนี่ยน่าจะจับตามองแล้วกัน
ได้ครับในประเทศเนี่ยตอนนี้เราโฟกัสมากเลยนะครับในกลุ่มของที่เราเรียกว่า e-commerce
อืม
นะครับเราเรียกว่า e-commerce ecosystem แล้วกัน
ครับ
นะครับเวลาพูดถึง e-commerce หลาย ๆ คนก็คงจะนึกถึง แพลตฟอร์มนะครับ Shopee Lazada
ครับ
แน่นอนใครจะไปทำแข่งก็คงยากนะฮะแต่อันเนี้ยผมพูดถึงระบบนิเวศของ e-commerce ซึ่งยิ่งตลาดของ e-commerce โตขึ้นเมื่อไหร่ระบบนิเวศเหล่านี้มันจะโตขึ้นเป็นทวีคูณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งโลจิสติกนะครับการเขาเรียกว่าช่วยให้การขายออนไลน์ง่ายขึ้น
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Marketing Technology Influencer
อืม
นะครับเหล่านี้ที่อยู่บนรอบ <coughs> ของ e-commerce เนี่ยมันจะเติบโตไปมาก เพราะฉะนั้น tech เหล่านี้ที่มาช่วยที่ทำให้ตลาด e-commerce โตเนี่ยจะได้รับอานิสงส์
ครับ
นะครับสามารถที่จะเติบโตไปได้มาก เพราะฉะนั้น e-commerce เป็น tech หนึ่งที่เราสนใจเป็นพิเศษ tech ที่ 2 ที่เราสนใจที่ตามมานะฮะจริงฟินเทคเนี่ยมันมาอยู่แล้วนะครับแต่ tech ที่ 2 คือ tech ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์
ครับ
นะครับหรือเรียกว่าเราเรียก automotive tech นะครับซึ่งเราเห็นปีนี้ไม่เกิน 3 ปีหน้าเนี่ย EV มาแน่นอน
อ่า
พอ EV มาก็จะมาหมดเลยนะ
ครับ
EV bike EV car EV แบตเตอรี่สถานีชาร์จ
ตอนนี้ผมเห็นเริ่มเห็นคนขี่สกูตเตอร์ในท้องถนนแล้วนะ
นะครับ ใช่ EV เขาเรียก EV scooter bike
<laughs> อืม ครับ
EV bike ก็อีกอันหนึงนะ motorbike EV scooter bike เมื่อวานไปเห็นแถวจุฬาบีมเต็มเลย
ใช่ใช่อืม อืม อืม
นะครับมันมาแล้ว
เริ่มมาแล้วอืม
นะครับมันมาแล้ว แล้วหลังจาก EV เสร็จก็จะกลายเป็น autonomous car
ครับ
เพราะฉะนั้นเหล่านี้มันจะเริ่มมา แล้ววันนี้เราเริ่มเห็นฮะรถยนต์เริ่มขายบนออนไลน์
ครับ
อ่ะนะไอ้ New Aura ก็ไปขายบนออนไลน์แป๊บเดียวขายได้ที่เมืองจีนนี่การขายรถยนต์บนออนไลน์เป็นเรื่องปกติ
อืม ปกติแล้วเราค่อยๆตามเขาไปอืม
แล้วพอขายรถยนต์บนออนไลน์ได้เสร็จกู้ได้เลยทันที
อืม
คือมันเกี่ยวข้องกันไปหมดถูกต้องใช่ครับ
มันตามมากันหมดอืมครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดมองไปถึงตัว fund ที่ตัวคุณแซมเป็นคนบริหารจัดการมาครับ Krungsri Finnovate ในอดีตที่ผ่านมามีแนวทางในการลงทุนกับ Start Up แบบไหนและในอนาคตเราจะเล็งเป็นแบบไหนครับ
ตอนนี้เราทำ fund ขึ้นมานะครับสมัยก่อนเนี่ย Krungsri Finnovate เราลงทุนเฉพาะ Krungsri Finnovate เอง ตรงๆเลยนะฮะใช้เงินของกรุงศรี synergy กรุงศรีแต่วันนี้เราพาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะไม่ว่าจะเป็น PTTOR นะครับกลุ่มไทย President Food Mama นะครับมีใครอีกอะมี NTT Data จากญี่ปุ่นนะครับก็มาสยามราชธานี
อืม
SO ก็มาร่วมลงทุนกัน
ครับครับ ครับ
นะครับเพื่อที่จะเป็น Avenger ในการไปลงทุนทำให้ Start Up เหล่านั้นสามารถมาหา synergy ได้เยอะขึ้น
อืมคือมีความหลากหลายมากขึ้น
ถูกต้องมีความหลากหลายมากขึ้นนะแล้วเราก็ลงทุนใน
อืม
Start Up ที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Series A ขึ้นไปในภูมิภาคในประเทศไทยเราตอนนี้เราเน้นไทยเวียดนามฟิลิปปินส์
อืมครับ
อินโดนีเซียเป็น 4 ประเทศที่เราสนใจนะครับนี่เรามีเป้าหมายแน่นอนว่าเราจะสร้างยูนิคอร์นเพิ่มเติมโดยเฉพาะ Start Up ในประเทศไทย
ครับ
70% ของกองนี้จะลงทุนใน Start Up เมืองไทยแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็จะไปลงทุนในเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนี่คือเป้าหมายณปัจจุบันในทุน3ปีนี้แต่เร็วๆเนี้ยเรามีความ passionate ของเราแล้วกันที่อย่างที่เรียนในตอนต้นรายการว่ากลุ่ม early stage
ครับ
4 stage เนี่ยยังไม่ค่อยมีคนลง
อืม
เราอาจจะต้องแล้วฮะต้องตั้งกองหนึ่งขึ้นมา
สำหรับช่วยเขาใน
ร่วมกับ
step นั้นอืม
ใช่และหาคนเก่งๆ Angel เก่งๆมาจับมือแล้วทำงานด้วยกัน
อา
ตอนนี้ผมรับสมัคร
ครับ
Angel นะ <laughs> คือต้องทำด้วยกันอะ
โอ้ครับ อืม
ต้องทำงานด้วยกันเราเองเรามี tool เรามีเครื่องมือ Angel มีวิจารณญาณมีความสามารถพิเศษ
ครับ
วันนั้นเราจับมือมาด้วยกันแล้วก็เราก็อยากจะลงทุนในกิจการ4 stage เราอาจจะทำเป็น incubator ไปด้วยลงทุนไปด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราผม passion ส่วนตัว
ครับ
นะครับจริงๆทีมงานเรา passion Finnovate เราเนี่ย passion ว่าเราอยากจะช่วยเรามีสตาร์ทอัพที่ลงทุนไปแล้ว20ตัวเขาอาจจะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆพวกนี้ได้อีก
อืม อ๋อโอเคเป็น Ecosystem ของวงการเลยอืม
ใช่เขาอาจจะมาช่วยกันเชื่อมกันก็ได้
ครับ
วันนี้มาช่วยน้องหน่อยนะครับคือผมวันนี้ผมต้องไปสร้างโรงเรียนแล้ว
อืม อืม
อนุบาล
วันนี้เราช่วยน้องในอนาคตน้องอาจจะช่วยพี่ก็ได้อืม
ใช่คือมันจำเป็นแล้วฮะไม่นั้นประเทศไทยจะมีปัญหาว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยเราอาจจะไม่มี
ครับ
Start Up ให้ลงทุนละ
อ๋อครับ
ถ้าเราไม่เริ่มสร้างตั้งแต่ตรงนี้ก่อน
อืมตั้งแต่ตัวเล็กๆอืม
นะครับ ใช่เราสร้างตัวเล็กๆให้ได้ก่อนนะครับก็อาจจะมีปีหน้าเดี๋ยวเรากำลังฟอร์มกันอยู่ครับเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับเรียกได้ว่าวันนี้นี่เรียกว่าเป็น Venture Capital 101 เลยนะครับแล้วก็มีมุมมองของคุณแซมที่มาช่วยชี้ vision ของการ ลงทุนใน Start Up ในประเทศไทยเลยนะครับก็ขอขอบคุณคุณแซมมากนะครับแล้วก่อนจากกันคุณแซมมีอะไรอยากฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ได้ครับก็ยังไงก็ให้กำลังใจประเทศไทยนะครับเราว่าน่าจะมี ยูนิคอร์นมากขึ้นนะครับ 2-3 ปีนี้เราก็มีความตั้งใจนะครับ Krungsri Finnovate เองเนี่ยเราก็ เพิ่งได้รับรางวัลนะ Investor of the Year
อื มครับ
Prime Minister Award นะครับขอโม้นิดหนึ่งนะฮะ <laughs> คืออันนี้เราได้เพราะว่าเราก็คงได้ความ passion ว่าเราอยากช่วย Start Up ไทยจริงๆ
ครับ ครับ
วันนี้เราสร้าง Start Up อย่าง Flash Express ได้เป็นยูนิคอร์นแล้วนะครับแล้วเราก็อยากจะสร้างอีกหลายๆตัวขึ้นมาสิ่งสำคัญวันนี้ตอนนี้คือเราอยากให้ Start Up เหล่านี้นะครับเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยเศรษฐกิจประเทศไทยเจริญเติบโตขึ้นนะครับเหมือนในสหรัฐอเมริกาที่เราเห็น Google Facebook มันก็มาจาก
ครับ
Venture Capital
ครับ
ถ้าวันนี้เราสามารถเอาเงินเหล่านี้มาลงทุนให้เขาและสามารถขยายกิจการได้ประเทศไทยเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับวันนี้อย่าง Flash Express เองนะครับจ้าง คนขับรถเนี่ยกว่า 30,000 คนในประเทศถ้าวันนี้ไม่มีแฟลชก็ไม่มี
ครับ
30,000 คนเหล่านี้ที่มีงานใหม่ๆเข้ามา
อืม
นั่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเรามีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เรามีการจ้างงานเกิดขึ้น ประเทศไทยก็จะเติบโตไปได้ครับ
ครับต้องขอบคุณคุณแซมมากๆสำหรับเวลาในวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นตอนพิเศษมากครับของทางรายการเราเป็นตอน EP ที่100นะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตเราจะมีนี่เลยครับ ตัว Planner ของทาง Mission to the Moon นะครับตัว Retreat Planner ของปีหน้า 2023 ผมคิดว่าไหนๆก็ EP 100นะเราแจกดีกว่านะครับก็จะมี4เล่ม4สีนะครับก็แจกแฟนรายการนะครับคำถามง่ายๆนะครับก็ส่งคอมเมนต์มาว่าในมุมมองของคุณ Venture Capital คืออะไรเอาเลือกให้คุณแซมเลือกเลยว่าอันไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกใจมากเราเลือก4คนนะครับแล้วทันทีที่ Planner พร้อมผมจะส่งมาให้คุณที่บ้านเลยครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแซมที่ให้เวลากับทางรายการวันนี้นะครับเรียกได้ว่าได้รับสาระแบบเต็มเปี่ยมมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามจนกว่าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tech Monday Podcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า